เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวโดยมีสกีรีสอร์ทมากกว่า 80แห่งเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
和睦山滑雪场位于阿尔泰山，这座雪场是中国唯一一座带城市标志被画在了阿勒泰根格布拉克洞穴的岩壁上。
สกีรีสอร์ทเจียงจุนซานในเทือกเขาอัลไต เป็นสกีรีสอร์ทบนภูเขาสูงแห่งเดียวของประเทศจีน
那么滑行的姿态，只要10 分钟就能抵达开启攀滑。
ที่เชื่อมต่อกับเมือง
目前这里
ใช้เวลาเดินทางจากกลางเมืองไปยังรีสอร์ทประมาณ 10 นาที
建成61 条雪道，总长65 公里，
มีเนินสกี 61 เนิน
有2 条雪道通过国际雪联认证，
ครอบคลุมระยะทาง 65 กิโลเมตร
达到1466米的和睦基础营滑雪场。
โดย 2 เนินได้รับการรับรองจากสหพันธ์สกีนานาชาติ
还有在天山山脉环绕脚踩毛皮滑雪板，
ภาพเขียนโบราณในถ้ำในภูมิภาคนี้แสดงให้เห็นว่า
手握滑雪杖，
ชาวซินเจียงเล่นสกีเมื่อประมาณ
他们滑雪的样子，在阿勒泰当地，
12,000 ปีก่อนอย่างไร
农牧民在生产生活当中仍然广为使用用动物毛皮和松木制成的这种古老毛皮滑雪板在滑雪场。
จากภาพจะเห็นว่าท่าทางการเล่นสกีของคนในยุคโบราณไม่ต่างจากปัจจุบัน โดยกระดานสกีทำจากขนสัตว์และไม้สน
只要岭云山体验温暖舒适的乌鲁木齐丝绸之路
สกีรีสอร์ทเจียงจุนซานเปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม
这也能体验野雪攀滑，
การเล่นสกีตอนกลางคืนมีไฟส่องสว่างทั่วลานสกี
这都成为中国滑雪条件
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเล่นสกียามค่ำคืน
最丰富的区。绝美的橙色晚霞与宝石蓝天色融混在天际线。
ในซินเจียงมีสกีรีสอร์ท 84 แห่ง
我现在呢，就是在新疆禾木村的一座小木屋里。
รวมถึงสกีรีสอร์ทที่อยู่บนระดับความสูง
那么来禾木最吸引人的呢，冬天就是它这雪白的家
1,466เมตร ซึ่งสูงที่สุดในประเทศ ทั้งหมดนี้ทำให้ซินเจียงเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่ดีที่สุดในประเทศสำหรับการเล่นสกี
大型的设施完善的滑雪场。这家滑雪场的最高海拔呢是在2800 多米，落差是1466 米。
นอกจากนี้ที่เมืองปู้เอ๋อจิน นักท่องเที่ยวยังจะได้เพลิดเพลินกับทิวทัศน์ฤดูหนาว
那在冬季的时候会吸引着活动。
ทานอาหารท้องถิ่นในบ้านไม้ซุงและสัมผัสกับหิมะที่อ่อนนุ่มอีกด้วย
那我们来到新疆禾木，可以感受到泼雪。此时此刻呢，我也想跟着他们一起去体验一把。